ทางวันครูเนาะจะมีไอ้กางเต็นท์นะบ้านบ่าวยอดจะมีเป็นกางเต็นท์ถ้าโรงเรียนใหญ่ๆก็เป็น
อา
สามสี่ เลยเนาะเป็นเป็นคล้ายๆว่ากางเต็นท์แล้วก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
โอ้โฮ
แล้วทางครูฝั่งไทยในในการที่วันงานวันครูอะมีไหมในการที่เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะไปกินเลี้ยงแบบนี้นะ
มีเหรอ โอ้โฮ ไม่มี ๆ ถ้ามีแบบนั้นโดนไล่ออก
อ๋อ
เพราะว่าที่ไทยวันครูไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีมหรสพมาแสดงอะไรเลย
สวัสดีครับพี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้กับบ่าวยอดอยากจะมาสอบถามทางบ่าวตู้เนาะ
เบื้องหลังของอ้ายเพิ่นเนาะ
ถามเรื่องไอ้วันครูเนาะอยู่ทางฝั่งลาวกับทางฝั่งไทยสิเป็นใดๆคือกันบ่แตกต่างกันบ่เนาะสวัสดีครับบ่าวตู้ครับ
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวยอดเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หนูด้วยค่ะ
ซึ่งว่ามื้อนี้อยากมีเรื่องอยากจะมาพูดคุยกันนะครับทางบ่าวตู้
อะฮะ ได้เลยๆมาแลกเปลี่ยนความคิดกัน
เพราะว่า อืมเพราะว่าไอ้คือจังเห็นหลายๆอย่างอยู่บ้านเฮาแล้วนะก็เลยอยากมาถามทางฝั่งไทยที่แบบว่าถามจากคนที่เคยเรียนเลยนะคือทางบ่าวตู้เนาะเคยเรียนอยู่ไทยว่าซั่นซะทางวันครูนี่มีหยังที่เฮาจะได้ไปมอบในงานวันครูนะ
อา อืม วันครู อันนี้ ทุกมื้อนี้นะ ก็คือ ก็มีน้ำจิตน้ำใจ ถ้ามีน้ำจิตน้ำใจส่วนมากเด็กน้อยนะ ก็จะเอาของขวัญไปมอบให้คุณครู บ่ว่าสิ ก็แล้วแต่เขาบ่บัง บ่บังคับนะ เขาบ่ได้บังคับเลย
ส่วนหลายก็จะเป็นดอกไม้เนาะแม่นบ่
อ่า ส่วน ส่วนหลายก็เป็น ไอ้ที่ดอกไม้นี่คือเป็น เป็น เป็น เป็นอยู่แล้วนะ
ต้องต้องมีอยู่แล้ว
ต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ส่วนที่เป็นของขวัญให้กับ อ่า คนรักคุณครูจริง ๆ ก็ อันนี้ก็เป็นส่วนบุคคล
อ๋อแต่ถ้าหากว่าสิ่งที่คาดบ่ได้เลยก็คือดอกไม้อ๋อ
ดอกไม้อา เมื่อแต่ก่อนผมเรียนนี่ก็คือ หญ้า หญ้าแพรกนะ
อ๋อมันบ่มีในสมัยนั้นเนาะ
หญ้าแพรก เออ สมัยนั้นนะ ก็สิเป็นห่อใบตองเป็นกรวยนะ เอาดอกไม้ใส่ แล้วก็เอาหญ้าแพรกใส่ หญ้าแพรกนี่ขาดบ่ได้เดะสมัยก่อนแต่ทุกมื้อนี้ก็เปลี่ยนไปก็เป็นพวงมาลัยมะลิเนาะ
อ๋อๆ
ดอกมะลิ
อ๋อพอ
หอม ๆ นะ
คือจั่งว่าตามยุคตามสมัยเนาะเปลี่ยนไปอ๋อเนาะอันนี้พี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะและในงานวันครูนี่มีมีจัดงานยิ่งใหญ่บ่หรือว่า
แม่นครับผม เป็น เขาจะมีวันครู วันไหว้ครูเนาะ ก็สิบ่มีจัดงานยิ่งใหญ่อิหยัง บ่มีมหรสพนะ ก็เป็นให้เด็กน้อยทำกิจกรรมนะ กิจกรรมก็คือ เต้นรำหรือเต้นออก มีการแสดงออกอะนะ
อ๋อคือคือจะ
บนเวทีนะ
เป็นการจัดงานแสดงว่าซั่นซะเนาะ
อา แม่น ให้เด็กน้อยได้แสดงให้คุณครู ให้คุณครูได้ชมนะ ความน่ารักของเด็กน้อยนะเป็นแค่นั้น
โอ้ แล้วแล้วในนั้นน่ะสิอยากถามอีกสำคัญคือสำคัญอย่างหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าบ่ยอดก็ได้ได้ไปเห็นแต่บ่ยอดจะแปะขึ้นให้เนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศพี่น้องที่ ทางวันครูเนาะจะมีไอ้กางเต็นท์นะบ้านบยอดจะมีเป็นกางเต็นท์ถ้าโรงเรียนใหญ่ๆก็เป็นสามสี่เลยเนาะเป็นเป็นคล้ายๆว่ากางเต็นท์แล้วก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
อ่า โอ้โห
แล้วทางครูฝั่งไทยในในการที่วันงานวันครูอะมีไหมในการที่เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะไปกินเลี้ยงแบบนี้นะ
มีเลยเหรอ โอ้โหไม่มีไม่มีถ้ามีแบบนั้นโดนไล่ออก
อ๋อ
เพราะว่าที่ไทยวันครูไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีมหรสพมาแสดงอะไรเลยนะเป็นจัดการแสดงให้ให้เด็กเนี่ยมีการแสดงออกถึงคุณครูนะถึงรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เนาะก็เป็นการไหว้ครูนำนะ
อ๋อจะถ้าหากว่า
แต่บ่มีแอลกอฮอล์เลย
บ่มีแอลกอฮอล์เนาะ
มีแต่เครื่องดื่มแบบเป็นน้ำอัดลมเป็นน้ำเปล่าประมาณนี้ก็มีอาหารการกินธรรมดา
อ๋อคือแบบเนี้ยได้เลยเนาะแต่ถ้าว่าคือเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนแหละอืมเอาเข้าไปไม่ได้เนาะ
แม่น ใช่ใช่มันไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปในดื่มในโรงเรียนได้นะบ่แม่นเป็น
อ๋อ
เป็นที่ราชการด้วยนะโรงเรียน
คือบ่บ่สามารถเอาเข้าไปได้เนาะ
แม่น
อ๋อคือคือยังขอขออนุญาตเว้าแหละคือคือตอนบ่ยอดเนาะได้เรียนอยู่นะคือจะมีแบบว่าเด็กน้อยเนาะ
อืม
งามๆน่ะคือสักประมาณมปลายนะหรือว่ามสามมสี่เนาะอายุที่ประมาณหนึ่งแล้วอาจจะมีเอามาเสิร์ฟเครื่องดื่มแบบนี้นะ
ก็คืออยู่ลาวนี่ก็คือมีแอลกอฮอล์
มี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 ใน
เห็นในรูปภาพหรือว่าเห็นใน TikTok ที่เขาลงเนาะก็เห็นว่านักเรียนนี่กินเบียร์พร้อมคุณครูพร้อมเลยแม่นอีหลีบ่
มีนะมี
อืมข้อยเห็นหลายๆเนาะ
คือคือจัง
หลายๆคลิป
มันบ่ได้ชัดเจนคือทางประเทศไทยเด้
อ๋อ
หนึ่งเลยคือประเทศไทยนี่เนาะในชุดข้าราชการเนาะ
แม่น
อยู่ที่ไหนก็ไม่เห็นนะ
ใช่ๆแม่น
แม่นบ่ ชุดข้าราชการในที่ละไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะ
แม่นบ่มีบ่มีบ่มีสิถือขวดเบียร์ขวดเหล้าเดะมันบ่คือนะ
เนาะมันมันไม่เหมาะสมเนาะ
มันไม่เหมาะสม
อืมแต่แต่ถ้าหากว่าอยู่ข้างนอกอาจจะได้แหละเนาะที่ไม่ได้
อืม อยู่ข้างนอกแต่คุณต้องชุดของคุณต้องเปลี่ยนออกนะ
อ่าถ้าถ้าบ่เปลี่ยนนี่โดนโดนปรับบ่หรือว่าจั่งใด
มันเป็นภาพลักษณ์บ่ดีนะ
อ๋อแต่แต่ก็
แต่ว่าถ้าเกิดเห็นประชาชนนี่ถ่ายรูปไปฟ้องนี่ก็อาจสิถูกย้ายโรงเรียนได้เลยก็มีนะ
อ้าว
นะเขาบ่ให้แบบ
เออ
ส่วนมากคนไทยเขาจะเป็นแบบนี้นะราชการบ่บ่มีแบบนี้
อ๋อคือต่อให้คุณไม่สมมุติว่าเป็นครูเอา
อา
ต่อให้คุณไม่ได้อยู่ในโรงเรียนคุณก็ไม่สามารถดื่มได้ในที่ใส่ชุดข้าราชการอยู่ใส่ชุดครูอยู่เนาะตำรวจก็เหมือนกันแบบนี้ป่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ๆทุกอย่างเลย
อ๋อ
คุณต้องเปลี่ยนชุดออกก่อนให้เหลือแต่ชุดธรรมดาเออคุณเดินได้
อ๋อบ่แม่นบ่เวลาเราใส่ชุดงามๆแล้วชุดตำรวจเนาะแบบว่ามันอาจจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคือบ้าน
มันไม่ ชุดราชการบ่
แม่นคือคือบ้านบ่ยอดเนาะบ่ได้ใส่ชุดตำรวจผู้สาวสิหลายเด้
เออ
แบบซี้นะที่ทางฝั่งไทยนี่ห้ามใส่เลยแม่นบ่เวลาดื่มเหล้าดื่มเบียร์นี่แม่นซิ
แม่นๆมันเป็นภาพลักษณ์บ่ดีนะของราชการ
อ๋อ อืมๆ โอ้ นี่แหละพี่น้องคือคือบ่ยอดอยากจะมาสอบถามแลกข้อมูลความรู้เนาะเพราะว่าคือจังอยู่ลาวกับอยู่ไทยมันก็แน่นอนแหละมันก็แตกต่างกันเนาะเพราะว่าคือบ่ยอดก็ถามว่าลูกเรียนไทยก็เรียนเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ว่าบางบางอย่างเราก็อาจจะไม่ได้รู้ลึกเพราะว่าบางอย่างก็ยังยังไม่ได้ถึงขนาดที่จะรู้ทุกอย่างนะแม้นแน่นอนแหละลูกเรียนไทยก็จริงอยู่
จริงๆอ่ะมันมันอาจสิมีนะแต่ว่าตามบ้านนอกเฮาก็อาจจะมีอ่างานศพงานอะไรตำรวจเขาก็ต้องใส่ชุดมานะแต่เขาก็กินแบบเขาบ่กินแบบเปิดเผยจังซั่นนะเขาก็กินแบบ
อ๋อ
ธรรมดาน้ำคล้ายๆบ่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 ใส่ชุดเต็มแบบนั่งกินแช่อยู่จังซั่นนะ
อ๋อ
เป็นภาพลักษณ์บ่ดีนะ
อ๋อ ก็คือเป็นเขาฮ้องบ่ได้ว่าแบบว่าฉุกเฉินบ่
เออมามามากินเออยกแก้วสองแก้วเออเขามาซอยงานล่ะเขาก็ไปจังซี่นะเขาบ่ได้มานั่งแช่แบบเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่บ่ดีนะ
เนาะ อ๋อ อืมคือเหล้าเบียร์นี่คือแน่นอนแหละอยู่ในโรงเรียนนี่คือทางไอ้ไอ้ตัวก็บ่สามารถเข้าไปกินได้แม่นบ่
แม่นๆบ่ได้บ่ได้
อ๋อ
ถึงจะสมมุติว่าอยู่ในเมืองคือกันถ้ามีเซเว่นอยู่ในโรงเรียนอยู่หรือว่าอยู่ใกล้โรงเรียนหรือว่าร้านค้าอยู่บริเวณใกล้โรงเรียนเขาสิบ่มีห้ามให้ห้ามขายสุราให้ห้ามร้านนั้นขายสุราห้ามขายบุหรี่ห้ามขายสุรา
อ๋อ คือไอ้อายุบ่ฮอดสิบแปดปีนี่เขาก็บ่ขายให้เนาะ
แม่นๆแล้ว
อืมๆ
ก็คือกฎหมายก็คือที่เป็นร้านค้าใกล้ๆโรงเรียนห้ามมีสุราห้ามมีบุหรี่ขาย
อ๋อ
นะนี่เพราะมันจะเป็นการชักจูง
และคือสิ่งสำคัญคือจะเว้าจะเว้าตื่มเนาะก่อนท้ายคลิปแล้วพี่น้องก็อยากเว้าตื่มคือจังอยู่ในวัดนะอยู่ในวัดที่ที่เราเห็นนี่เนาะคืออยู่วัดในประเทศไทยเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเลยนะบ่แม่นว่าค่อยไม่ค่อยแหละบ่เห็นเลยที่จะมีเครื่องดื่มนะอยู่ในวัดอะแต่ว่าบ้านบ่าวยอดนี่วัดใหญ่ๆเนี่ยที่มีวงดนตรีด้วยนะมีคอนเสิร์ตเข้าไปแล้วก็บางวัดนะหมดเป็นสองร้อยลังนะ
บ่มีบ่มี อืม
ใบเบียร์เข้าไปดื่มในวัดแต่ที่ประเทศไทยนี่ไม่มีเป็นเป็นเป็น
อ่าถ้าถ้าประเทศไทยก็มีบ้างนะแต่ว่าเขาเขาจะไม่แบบบางทีเขาก็จะไม่เอามาโชว์แต่ว่าประชาชนอ่ะก็ก็จริงๆเขาห้ามมันแหละแต่ประชาชนบางคนเขาก็อดไม่ไหวเขาก็เทใส่ขวดน้ำเปล่าเออเข้างานไปอย่างเงี้ยแต่เขาไม่จะเอาไปตั้งหรือว่า
อ๋อ เอาไป อืม
ไปโชว์เลยนะ
อ๋อก็ก็แอบกินเนาะคันว่าก็ได้เนาะก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าคือถ้าหากโดยโดยหลักกฎหมายแล้วคือไม่สามารถเอาเข้าไปดื่มได้แม่นบ่
แม่นแอบกิน ใช่ใช่
ถ้าเขาเห็นก็จะโดนปรับแม่นบ่
โดนปรับนะ
ปรับแพงบ่อยู่ในวัดนี่
อันนี้บ่แน่ใจนะถ้า มันแล้วแต่วัดที่เขาจะตั้งกฎขึ้นมาว่าสิปรับเท่าใด
อ๋อ แต่แน่นอนก็ต้องโดนโดนดำเนินคดีแน่นอนเนาะ
มัน จริงๆแล้วก็เขาอนุโลมนะถ้าถ้าเป็นงานบุญงานอิหยังถ้าต่างจังหวัดเนาะ
อ๋ออันนี้บ่ได้ถ้าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
อ่าแต่ว่าเขา แต่ว่าเขาก็สิบ่ สามารถที่เอา
มาชัดเจนที่แบบว่า
ชัดเจน
บ่บ่สามารถที่จะไปตั้งบูธขายได้แม่นบ่
แม่นๆอาจจะขายข้างนอกวัดจั่งซี้ก็กินนอกวัดมา
อ๋ออืม เมามาแล้วก็มาเต้นเนาะ
จั่งมาเที่ยวเออแม่นจั่งซั้น
คือว่าวงดนตรีอยู่อยู่ในวัดก็มีแม่นบ่
มีมี
คือจั่งแบบว่ามีงานคอนเสิร์ตนู่นนั่นนี่ก็
อ่า
ในวัดก็จะมีแต่หนึ่งแหละอยู่ในประเทศไทยอาจจะไม่มีอะไรนะ
ในวัดเขาไม่มีเลยอา
ตั้งบูธเนาะ ตั้งบูธขายเบียร์เนาะแล้วก็
เขาจะ ขายข้างกำแพงวัดข้างนอกวัดนู่นแหละ
อ๋อและไฮโลเด้
เออ ไฮโลบ่มี การพนันไม่มี
อ๋อ
เคยเห็นอยู่ลาวอันนี้
ปัจจุบันนี้ยังมีนะคืออยู่ประเทศไทยเนี่ย
อยู่ลาว
สักประมาณยี่สิบปีที่แล้วนะ สิบกว่าปีที่แล้วแหละบายอดมานี่ยังมีอยู่อยู่นครพนมบายอดมากับพ่อบายอดตอนนั้น
อ๋อ
คือสมัยก่อนนี่มีนะ
มีมีสมัยก่อนมี
อยู่ประเทศไทยนี่คือเขาเขาก็ชอบเล่นนะคือแล้วก็ในงานวัดเนี่ยจะมีอยู่ต่างจังหวัดนะบายอดบ่ฮู้ว่าอยู่ในเมืองแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนี่มีแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วประเทศไทย
อา ไม่มีไม่มี
คือถ้ามีก็จะโดนปรับเนาะ
ก็จะเห็นนะอยู่ที่สปปลาวเนาะก็เห็นงานวัดนะ งานวัดก็ยังมีการพนัน แม่นบ่
แม่นแม่น
เด็กน้อย ผู้เฒ่าเด็กน้อยนั่งโฮกันอยู่คล้ายๆว่า เล่นน้ำเต้าปูปลานะมันกลิ้งลงมาถืกตัวใดก็ได้ตัวนั้นจั่งซี้นะ
แม่นมันจะมันจะมีสองระบบเลยอาจจะมีรุ่น
เออ เคยเห็นอยู่
เฮ็ดสั้นก๊อกก๊อกก๊อกนี่แม่นบ่
อา
แล้วก็จะเป็นรุ่น ซอง อ่ะ
อ๋อ
รุ่นจกใส่ซองก็จะเป็นน้ำเต้าปูปลาเหมือนกัน
อาๆ อา
คือจะเป็น เอกลักษณ์เลยนะ ในงานวัดสปปลาวถ้าไม่มีน้ำเต้าปูปลา
อืม
ไม่มีเครื่องดื่มไม่มีเหล้าเบียร์เนี่ยคืออาจจะไม่ไม่ใช่งานเลยถ้าว่าไม่มีพวกนี้คือเพราะว่าสีสันคือพวกนี้เลย
อ๋อ
ที่ที่เรารู้นะแต่ถามว่ามันดีไหมแน่นอนมันมันก็ไม่ดีนั่นแหละที่จะมี อบายมุขเนาะหรือว่า
แม่น
มีการพนันพวกนี้นะเพราะว่าเด็กน้อยอ่ะส่วนหลายมันไผเล่น ก็เด็กน้อยนั่นแหละ
ก็เด็กน้อย
เด็กน้อยนั่นแหละเจ็ดแปดขวบนี่ ห้าหกขวบ
อืม
บายอดเมื่อลุงลุงเนาะลูกน้องน้องสาวบายอดนะลูกน้องสาวบายอดอ่ะบายอดกลับไปกับบ่าวต้นนี่แหละเนาะช่วงบ่าวต้นแต่บ่าวต้นกลับมาก่อน ขอขอเงินแน่เอาไปยังอีล่าบายอดก็ถามเนี่ย เอาไปเล่นมักกะล็อกอยู่คนเขาเรื่องมักกะล็อกเลยสั่นก็ก็ก็
<chuckles> หมากกะล็อก
ห้าขวบหกขวบเนี่ยเขาสามารถเล่นได้แล้วการพนันสามารถลงได้แล้วนะ
อืม
ถ้าบอยอดว่าในความคิดบอยอดอยากให้ลบล้างออกไป สิ่งที่ไม่ดีนะ
จริงๆอ่ะมันทำได้นะถ้าตั้งแบบ ตั้งกฎไปเลยเนาะห้ามมีการพนันมีการเอ่อเคยนี่ยังล่ะมีการ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เนาะมันเป็นแอลกอฮอล์ อ่าไม่มีแอลกอฮอล์จะดีกว่าเนาะในงานบุญงานหยังจั่งซี้นะ
ก็คือในนี้อยู่ทางฝั่งลาว
งานอยู่วัดน่ะนะ
คือคืออยู่ไทยนี่มีมีคนจ้างมาแม่นบ่
อืม
คอนเสิร์ตนี่แม่นบ่ แต่แตกต่างกันนะกับอยู่ทางฝั่งลาว อยู่ฝั่งไทยนี่คืองานคอนเสิร์ตอาจจะมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะแม่นบ่หรือว่าวัดเองที่จ้างนักร้องแม่นบ่ นักร้องที่มาร้องเพลงในงานแม่นบ่
อ่า
แม่นบ่ในนั้นบ่
แม่น
แต่ต่างกันนะอยู่ทางฝั่งลาวคือวัดเนี่ยจะได้จากวงดนตรี
อืม
อยู่วัดอะอยู่เห็นบ่ที่เขามาลงอะ
ดนดนตรีจ้างวัด
แม่นวงดนตรีจ้างวัด แล้วแต่วัด
อ๋อ
วัดเล็กวัดใหญ่ คือวัดบ้านบ่อยอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองล้านกีบ
เอาแล้วมีผ้าป่าผ้าหยังบัดนี้วัดเขาบ่จ้างดนตรีมาบ่
บ่มีบ่มี
มีแต่ดนตรีจ้างวัด
ดนตรีจ้างสมมุติว่าเราจะจัดงานบุญห่อข้าวเนาะหรือว่าบุญ กองข้าวเนาะมันจะมีตู้ใหญ่ก็คือทางวงดนตรีจะจ้างบ้านบ่อยอดแล้วสองล้านกีบก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
สามพัน บาท
อืม
วงดนตรีนะเป็นคนจ้างเพราะว่าวงดนตรีคือจะอาศัยจำหน่ายเบียร์
อ๋อ
อันนี้คืออันนี้คืออยู่ลาว
เป็นเป็น เป็นการหารายได้
เมนหารายได้เข้าวัด
<chuckles>
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะมีการฝากรถด้วย
อืม
ทางทางวัดที่จะได้ พวกวัยรุ่นนั่นแหละคือจะมาก็อาจจะได้เงินค่าพักรถเนาะ แล้วก็ได้เงินจากตรงนี้แหละที่แต่ละปีแล้วก็เงินผ้าป่าด้วย จะบ่ได้มีนะคือประเทศไทยว่า เออวัดจ้างวงดนตรีมาลง
อืมบ่มี
บ่มี
มีแต่ มีแต่วัดเด้จ้างวงดนตรีมาลง
อันนี้คือวงดนตรีจ้าง
อยู่ไทย
จ้างมาลงที่วัด
อ่า
เอออยู่ทางฝั่งลาวนะ บางพื้นที่นะเป็นแสนๆนะ วงดนตรีจ้างวัดอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเป็นวัดใหญ่ก็เขาจะจ้างเยอะ เพราะว่าจะมี วัยรุ่นเนาะหรือว่าคนขี้เมานู่นนั่นนี่มากินเหล้ากินเบียร์สินะ ต่างจากจากไทยถ้าหากว่าเฮ็ดแบบนี้ก็ มันอาจจะบ่มีรายได้นะ เพราะว่าคือคือคนลาวก็มักดื่ม
อืม
เพราะว่ามันจะบ่ได้ปิดกั้นว่าเออไปหาเบิ่งว่าอายุสิบแปดปีเขาไม่ขายให้ แค่คุณมีเงินซื้อเขาขายให้แล้ว
อืม
คืออยู่ทางฝั่งประเทศไทย
คือบ่มีกฎระเบียบ
บ่มีกฎระเบียบชัดเจน
บังคับอ่า
นะคือทางประเทศไทยเด็กเขาดูหน้าอายุอ่อนเขาไม่ขายให้แล้วมันมา แต่ประเทศไทยประเทศลาวเนี่ยสี่ขวบคุณก็ไปซื้อได้
อืมก็แปลกเนาะ
เออ ซื้อไปให้ไปกินสมมุติว่าบางคนที่ มีมีร้านหนึ่งที่เขาไม่ขายนะถ้าอายุไม่ไม่ถึงสิบแปดเขาไม่ขายก็มีร้านหนึ่ง
อืม
ที่อยู่ในหมู่บ้านน่ะ อยู่ในบ้านประยัดมีร้านหนึ่งที่เขาไม่ขายให้ แต่ว่า มันก็ จะมีหลายๆร้านอีกไปซื้อร้านนั้นไม่ได้เขาก็ไปซื้อร้านอื่น
อ่า
เด็กๆปสองปสามนี่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์แล้วนะปสองปสามเนี่ย
อือหือ
คือจะมีเหล้าเบียร์แต่ประเทศไทยเนี่ยมันดื่มดื่มบ่ได้มันบ่
บ่ได้ ถ้าเขาเห็นนี่ก็คือซื้อมาจากร้านไหน ร้านนั้นล่ะก็คือถูกดำเนินคดี
อ๋อ เอาสมมุติว่า
ร้านที่ขายให้เด็กน้อย
หมอนี่มันหน้าแก่นี่ไปซื้อได้บ่สมมุติว่าอาจอาจจะสิบสิบหกปีสมมุติว่าไปเลย
เอาเขาก็ ถ้าถ้าเขาเห็นอีหลีเขาก็ต้อง เบิ่งว่า อ่ามัน เด็กน้อยน่ะมันอายุจักปีแล้วนะ
อืมเขาก็เขาข้าวเบิ่งเนาะ
เขาก็ตรวจสอบได้เนาะ
อืม
เออถ้ามือมือสำคัญที่เขาบ่บ่ได้ให้ขายจังซี่เขาก็ มีกฎหมายเด้ วันที่ไม่ให้ขายสุราเนาะไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มี
วันพระแบบนี้บ่
บ่บ่แม่นวันพระเป็นวันวันสำคัญนะก็แล้วแต่
วันเข้าพรรษา
เออประมาณนั้น
อ๋อ
เขาก็บ่มีให้ ร้าน อาจสิบ่มีขายได้เลยเขาสิปิดร้านเลยเด้
อ๋อ แบบนี้นะพี่น้องเนาะนี่ก็คือความแตกต่างนะระหว่างวันครูในประเทศไทยเนาะแล้วก็ หลายๆอย่างที่แตกต่างบ่แม้ว่าจะเป็น ดื่มแอลกอฮอล์ในวัดดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียนนี่ก็คือความแตกต่างของทางฝั่งลาวกับฝั่งฝั่งไทยนะ
อืม ก็คือคันได้เป็นทางแบบทางไทยนี่คือสิดีนะแต่ว่ายามมีการมีงานนี่คือดื่มในในวัดไม่ได้ดื่มนอกวัดได้เออยามเจ้า
อืม
อยากม่วนเจ้าก็จั่งค่อยมาม่วนในวัดจั่งซี้นะ
อืม แน่นอนเลย แบบนั้นแหละมันเป็นการทำบุญเนาะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดบาปแต่ถ้าหากว่าเราเราเฮ็ดแบบนี้มันก็
อืม จริงๆเขาบ่ได้ห้ามดื่มแต่ว่า ให้มันดื่มให้มันดูดีดูงาม
อืม นี่แหละพี่น้องนะคือความชัดเจนระหว่างประเทศไทยกับสปปลาวนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดกับบ่าวตู่นะตามภาษาบ่าวลาวสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดี